สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านวันนี้รายการบ้านและที่ดินโดยผมกันต์ กันตพัฒน์จาก KanSmartHome นะครับวันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาดูบ้านเดี่ยวชั้นเดียวนะครับขนาดพื้นที่ 262 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 220 ตารางเมตรนะครับข้างเคียงนั้นอยู่ในเขตชุมชนมีบ้านรายล้อมไว้หมดแล้วนะครับคุณผู้ชม ตัวบ้านนะครับถือว่าเป็นบ้านหลังใหญ่เลยนะครับแล้วก็ลักษณะที่ดินก็เป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับ ด้านหน้าติดถนนกว้าง 46 เมตร ลึกเข้าไป 21 เมตรนะครับแล้วก็มีพื้นที่ให้คุณผู้ชมสามารถปลูกผักผลไม้ต่างๆนะครับอีกประมาณ 100 ตารางวาอยู่ฝั่งด้านขวานะฮะ สำหรับตัวทำเลที่ตั้งนะครับข้างล่างตรงนี้ก็คือตัวอำเภอเมืองเชียงใหม่นะครับแล้วก็โรงพยาบาลนครพิงค์นะครับเส้นนี้ก็คือเส้นที่เราวิ่งไปแม่ริมนะครับตำแหน่งบ้านจะอยู่ตรงใกล้ๆวงแหวนรอบ3แล้วใกล้ๆก็จะมีตลาดสดที่ใหญ่มากๆเลยนะครับเราสามารถขับรถไปแป๊บเดียวก็ช็อปได้แล้วนะฮะใกล้กับแมคโครนะครับเดินทางเข้าเมืองก็ง่ายนะครับไม่ว่าคุณผู้ชมจะเข้าเมืองไปสนามบินต่างๆนั้นถนนทุกอย่างเชื่อมต่อกันหมดแล้วนะครับและตัวบ้านนั้นถือว่าไม่เปลี่ยวเลยสภาพบ้านถือว่าเป็นบ้านยังใหม่อยู่นะครับแล้วก็เจ้าของไม่ได้อยู่นะฮะนานๆจะขึ้นมาทีหนึ่งเจ้าของนั้นอยู่กรุงเทพนะครับแล้วก็ ปล่อยบ้านทิ้งไว้นะครับก็เลยอยากจะขายนะฮะ สำหรับตัวบ้านนะครับเรา จากถนนใหญ่นั้นเข้ามาไม่ไกลเลยนะครับตรงแยกที่ท่านเห็นนะครับถนนตัดไปด้านขวาทางฝั่งนี้ก็ไปทางอำเภอแม่ริมนะครับ ส่วนด้านซ้ายไปทางนู้นก็เข้าอำเภอเมืองและถนนเส้นที่ตัดขวางตรงนี้นะครับก็เป็นถนนเส้นวงแหวนรอบ3นะครับเราวิ่งไปตรงไปอย่างเดียวก็เลี้ยวขวาเข้าสนามบินได้นะฮะตอนนี้ก็ขยายเป็นถนน4เลนแล้ว ส่วนทางเข้านะครับจากถนนด้านหน้าเข้าได้2ทางเข้าทางนี้แล้วก็ทางนี้นะครับคุณผู้ชมเข้ามาเสร็จปุ๊บนะครับเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาตรงมุมนี้นะครับ เลี้ยวเข้ามาผ่านด้านหลังตึกนะครับลายเลาะตามบ้านของชุมชนเข้ามา สภาพบ้านดีนะครับคุณผู้ชม เราเข้าซอยอีกนิดหน่อยตรงนี้เนี่ยข้อเสียของเขามีจุดเดียวนะครับด้วยความที่ว่า ก่อนเข้าบ้านเนี่ยถนนมันจะแคบนิดนึงแต่ว่ามันไม่ได้สวนกับใครนะครับก็เข้ามาถึงปุ๊บก็ถึงบ้านเลย เดี๋ยวเราจะไปดูข้างในกันนะครับ รั้วรอบขอบชิดนะครับคุณผู้ชมมี ด้านหน้านั้นเป็นติดรั้วแล้วก็บ้านเนี่ยอยู่สุดซอยเลยนะครับเข้ามาก็ ตัวบ้านนั้นอาจจะสูงกว่าถนนฉะนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องน้ำท่วมนะครับและฝั่งด้านขวาตรงนี้มีอีกประมาณ100ตารางวาที่เราสามารถปลูกพืชผักผลไม้ต่างๆได้แล้วก็ยังมีห้องเก็บของด้านหลังให้ด้วยนะครับโรงจอดรถนะฮะจอดรถได้2คันตัวบ้านนั้นยกพื้นสูงนะครับสูงกว่าตัว ด้านนอกเนี่ยประมาณ50เซนได้นะครับ เราเข้ามานะครับอันดับแรกเราจะเจอเป็นโถงกลางก่อนนะครับส่วนห้องนอนนั้นจะอยู่ทั้งฝั่งซ้ายและก็ฝั่งขวานะครับแล้วก็ในห้องนอนนั้นจะมีห้องน้ำในตัวทั้ง2ห้องเลยประตูก็เป็นประตูไม้เป็นบานเลื่อนนะครับบานเลื่อนทุกๆบานเลยนะฮะมันก็จะประหยัดพื้นที่ เปิดราคาขายไว้ 4,500,000 บาทนะครับ262 ตารางวา ตัวบ้านนั้นถือว่าสภาพดีงานซ่อมงานปรับปรุงต่างๆนั้นไม่มีนะครับคุณผู้ชมสามารถเข้ามาอยู่ได้เลยแล้วก็อาจจะทำอีกนิดๆหน่อยๆนะครับจะอยู่ตรงด้านหลังนะเดี๋ยวผมพาไปดู มีอ่างจากุซี่ให้ด้วยนะครับตัวชักโครกนะฝาชักโครกนั้นเป็นแบบญี่ปุ่นนะครับ เสร็จจากห้องนี้เดี๋ยวเราไปดูห้องนู้นกัน สภาพบ้านนั้นถือว่าดีเลยทีเดียวแล้วก็ยังมีห้องครัวอยู่ด้านหลังบ้านนะฮะ ห้องนอนถือว่าเป็นห้องที่ใหญ่พอสมควรนะครับคุณผู้ชม แต่ละด้านก็จะมีประตูกระจกนะครับเวลาเราเปิดม่านปุ๊บก็รับแสงจากภายนอกได้ ห้องนี้ไม่มีอ่างจากุซี่นะมีแค่ห้องเดียว พอเสร็จจากตรงนี้นะครับจุดเชื่อมต่อตรงนี้ออกมาด้านหลังก็จะเป็นที่รับประทานอาหารที่รับประทานอาหารนั้นมีทำไว้2จุดนะครับ ตรงด้านนี้ก็จะเป็นห้องทำงานแล้วก็ห้องครัวนะครับในส่วนนี้ก็จะเป็นห้องครัว ซึ่งมันแยกออกจากด้านในบ้านเวลาเราทำอาหารต่างๆก็ไม่มีกลิ่นรบกวนนะครับเคาน์เตอร์ทุกอย่างยังสภาพดีหมดนะครับงานซ่อมงานปรับปรุงนั้นไม่มีนะฮะแต่ว่าด้วยความที่ด้านหลังนั้นมันจะมีบางส่วนที่เป็นพื้นที่เปิดนะครับเราอาจจะต้องทำหน่อยแค่นั้นเอง ตัวท็อปหินก็เป็นหินแกรนิตนะครับสภาพคงทนแข็งแรงสามารถใช้งานได้ทันที เสร็จจากครัวตรงนี้นะครับอีกห้องหนึ่งก็จะเป็นห้องทำงานนะครับคุณผู้ชมตรงนี้คุณผู้ชมจะทำเป็นห้องแบบ ห้องนอนอีกห้องก็ได้ห้องแม่บ้านก็ได้นะครับหรือทำเป็นห้องทำงานส่วนตัวอยู่หลังบ้านก็ได้นะครับ แล้วก็ทางฝั่งซ้ายตรงนู้นนะครับคุณผู้ชมยังมีพื้นที่จัดไว้เป็นพื้นที่รับประทานอาหารแบบเปิดซึ่งตรงนี้เนี่ยผมติดใจอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่าเขาทำเป็นพอแบบเปิดปุ๊บเนี่ยเวลามันมีฝุ่นอะไรเข้ามาเนี่ยมันจะเข้าเต็มตรงนี้หมดเลยนะครับถ้าเกิดว่าแต่ละด้านเนี่ยสามารถทำเป็นกระจกได้นะครับในส่วนนี้ก็ถือว่าเป็น ด้านในบ้านที่ไม่มีฝุ่นเข้านะครับแล้วก็ด้านหลังคานั้นเปิดเป็นหลังคาโปร่งแสงรับแสงจากข้างนอกได้แบบประหยัดไฟนะครับ หลังนี้น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับราคาขายที่ดินแถวนี้วาหนึ่งประมาณ 12,000 ถึง 15,000 นะฮะ แล้วก็ตัวที่นั้นถมสูงกว่าระดับถนนสูงกว่าข้างเคียงนะครับรั้วรอบขอบชิดมีพื้นที่ให้ปลูกผักผลไม้โรงจอดรถก็มีไว้ครบเลย นะครับแล้วก็สภาพบ้านถือว่าดีเลยทีเดียวอาจจะทำอีกนิดหน่อยนะฮะในส่วนนี้ก็ยังมีพื้นที่กว้างๆนะครับฝากหลังนี้ด้วยนะครับคุณผู้ชมถ้าสนใจนั้นติดต่อได้ตามเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับนัดชมบ้านได้ทุกๆวันเลยนะฮะแจ้งล่วงหน้า 1-2 วันถ้าหากท่านสะดวกนะครับ ฝากหลังนี้ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ